ก็กล่าวว่าจะซ่อมทีวี LG เครื่องนี้ ไฟไม่เข้านะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเพราะสวิตช์หรือมันจะเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็คงจะต้องไปดูกันนะครับทีนี้ CT25H30R นี่แหละ ไฟไม่เข้าดูสวิตช์ด้วย นี่คือสวิตช์นะครับ มีโอกาสที่จะสวิตช์มีปัญหา ก็เป็นไปได้นะครับ ทีนี้ เราอยากจะรู้ว่าสวิตช์มีปัญหาหรือเปล่า ก็ง่ายมาก ยังไม่แกะตัวนี้ออกมาก็ได้นะครับ นี่ถอดตรงนี้ออกก่อนดีไหมนะครับ แล้วก็วัดปลั๊กไฟนะครับวัดโอห์มนะเพื่อนนะ เครื่องไฟไม่เข้า basic ทำแบบ basic ใช้มิเตอร์ใช้เสียงดีกว่าเนาะง่ายดีนะครับ คือการใช้เสียงนี่มันจะดังแบบนี้ นะครับนะนี่ง่าย เนี่ย เราอาจจะต้องเปิดสวิตช์ไว้ปั๊บ นี่ครับเปิดสวิตช์แล้ว นี่ก็เอามาแบบนี้นะ วัดปลั๊กนี่ปุ๊บหนึ่งเส้นอย่างเงี้ยมันโผล่มาด้านนี้ไหม โอ้ไม่โผล่เลยนี่นะดูนะ เนี่ยเห็นไหมนี่ ไม่โผล่เลยนะครับหรืออีกเส้นอีกเส้น เส้นนะอีกเส้น โอ้โหไม่โผล่ทั้งสองเส้นเลยนะครับนะฟิวขาดไหม โอ้ยเขาต่อลวดไว้นะ ฟิวไม่ขาดนะครับ นี่ก็เป็นที่สวิตช์ เดี๋ยวเรามาดูกัน ทีนี้เราอยากจะรู้ว่า ถ้าเกิดว่าสวิตช์มันดีแล้วเครื่องมันจะทำงานได้ไหม เราก็ถอดเส้นนี้ไงนะครับนี่เส้นนี้เส้นนี้ นี่นะนี่นะครับ เอามาเสียบเข้าตรงนี้เลย นะครับ ทีนี้ไม่มีสวิตช์แล้วนะแล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็ดูว่าเครื่องทำงานหรือเปล่า โอ้มีไฟเข้าด้วยนะนี่นะเห็นไหมมีไฟแดงนะครับนะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ง่ายหน่อยนะครับเนี่ยเห็นไหมดูนะครับ เครื่องทำงานแล้วด้วย ทีนี้เราก็ ไปดูข้างหน้านะครับติดหรือเปล่าเครื่อง ติดหรือเปล่าเนาะ โอ้ติดแล้วนะครับติดแล้ว ก็แสดงว่าในส่วนนี้ก็คงจะต้องเปลี่ยนสวิตช์นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เราก็รู้ว่าเครื่องทำงานได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสวิตช์ นี่เลย แวบ นี่ไงสวิตช์ ขามันจะไขว้กันอยู่นะขามันจะไขว้กันอยู่เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนเห็นแบบนี้นะ ถ้าเพื่อนเห็นแบบนี้ สวิตช์มันจะต่อกันมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับนะเพื่อนนะ ครับ ง่ายไหมครับเพื่อน นะครับ เพื่อนก็ จัดการ หาสวิตช์มาเปลี่ยน ผมก็คงจะจัดการแบบนั้นแหละนะครับ แล้วทีนี้ แน่นอนอยู่แล้ว ผมไม่มีผมก็คงจะต้องไปหาเลาะซื้อก่อน มีหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเพราะว่าสวิตช์แบบนี้ไม่มีเลยไม่ได้สำรองไว้ ถามว่าซื้อที่ไหน ร้านขายอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์ นะ ใกล้บ้าน มีทุกร้านนะครับสวิตช์แบบนี้ ไม่มีแต่ร้านผมนี่แหละ เพราะว่าไม่ได้ขายอะไร นะครับ เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เราจะง่ายหน่อยเห็นไหมครับ ง่ายง่ายมากแบบนี้รู้แล้วว่าเครื่องทำงานได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องต่อตรงอะไรในส่วนของสวิตช์นี้ก็ได้ เครื่องรุ่นนี้มันมีสวิตช์อยู่ต่างหากนะครับ เห็นไหมครับ นี่ basic เลยเนี่ย แล้วก็ ทำให้ดูแบบ slow motion เห็นไหมโอ้เจ๋งจริงๆเลย นี่ก็คือการถอดสวิตช์ออกมา ดูตะกั่วออกมานะครับ โอ้โห นี่เป็นแบบเนี้ย ทีนี้เราก็ถือสวิตช์ตัวนี้เนี่ยไปซื้อเป็นตัวอย่าง เพื่อนๆนะครับ ตัวนี้นี่เป็นตัวกันฟ้านะนี่นะ ตัวกันฟ้าแต่จริงๆแล้วฟิวเนี่ย เห็นไหมครับฟิวขั้นเทพ ผมก็จะใส่ฟิวตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้ line filter ตัวนี้ก็ C นั่นนี่นะ เมื่อมีแค่นี้นะครับเพื่อนก็คงจะต้องไปเปลี่ยนนี่แหละกว่าจะไปซื้อก็ยาวหน่อย ทีนี้ เครื่องรุ่นนี้นะ มันเป็นแท่น เดี๋ยวผมดูแท่นให้ก่อน เพื่อนบางคนถามมานะครับว่ามัน แท่นรุ่นไหนยังไงเดี๋ยวผมดูแท่นนะ นี่นะครับ LG ก็ดูข้างล่างของไฟแบ็กนะครับ ตรงข้างล่างตรงนี้ MC022A นี่ครับนะ MC022A นะครับนะ นี่ก็คือชื่อแท่นนะครับ จุดบัตรกรีสวยงามนะครับ ไม่หลวมไม่หลุดไม่ร่อนนะครับ สวยงามอยู่นะครับ ทีนี้ มันก็ จริงๆแล้วมันก็มีแค่นี้นะพูดถึงเนาะ นะครับหลักใหญ่ใจความอยู่ที่การเปลี่ยนสวิตช์ ไม่มีอะไรเว้ย <laughs> แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือผมต้องไปตามหาสวิตช์ตัวนี้นะแต่ว่ามันก็ตามหาง่ายอยู่ นี่นะขามันเป็นแบบนี้ ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเลาะ มันไม่น่าเป็นไปได้นะครับว่า สวิตช์ตัวนี้ไม่มีขายนะครับเพื่อนนะ รออะไรอีก 2-3 วันนะเนี่ย โอ้ ก็เลยนานหน่อยนะครับ แกะดูดีกว่าเนาะ เผื่อมันพอที่จะซ่อมได้นะครับ ท่านกำลังชมช่างวิทย์ เลิงนกทาแกะสวิตช์เพื่อที่จะทำการดูว่าข้างในมันเสียหายแบบไหนเราพอที่จะซ่อมได้ไหมนะครับ ถ้าผมไปซื้อได้นี่เดี๋ยวนี้มันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ เสียเวลามากเลยเนี่ยในการขี่รถออกไปรอนะครับนะกว่าจะไปส่องดูคนนั้นคนนี้เนาะ แล้วทำไมมันแกะยากเนี่ยโอ้แข็งเหมือนกันเลยนะครับนะนี่มันจะมีให้แกะอยู่เนี่ยเห็นไหมครับ ของเพื่อนเป็นเหมือนกันเพื่อนก็ แกะสวิตช์ออกมาดูเล่นได้เลยเนี่ยนะ พอแล้วมั้งนี่แค่นี้ เรามาแกะดูเล่นกันนะครับนะ รู้แล้วว่าสวิตช์มันเสียนะครับ หาซื้อไม่ได้เลยผมเนี่ย ผมก็ไม่มีเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยได้เปลี่ยนนะเพื่อนนะพูดถึงนะครับสวิตช์ตัวแบบนี้ไม่ค่อยได้เปลี่ยนเลย แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในเมืองใหญ่เพื่อนจะไม่มีปัญหาเลย ดูก่อน โอ้มีมดเข้านี่นะครับ เนี่ยแกะออกมาเปิดฝาออกมาแบบเนี้ย เพื่อนระวังด้วยนะสปริงตัวนี้มันจะกระเด็นหนีนะเพื่อนนะ เอาสปริงออกก่อนนะครับนะเอามือบีบๆไว้หน่อยเนี่ย เดี๋ยวมันจะปิ้วไปนะครับ ปิ้วไปแล้วมันตามหายากเหมือนกันนะครับ <laughs> สปริงมัน แล้วทีนี้มันก็จะมีไอ้เหล็กๆเนี่ยเอาออกด้วยเอาออกด้วย มาดูฟับ โอ้มดเพียบเลยเห็นไหม ไม่แน่นะเราปัดมดพวกนี้ออกก็น่าจะได้นะครับเพราะว่ามดมันมาอยู่ที่หน้าสัมผัสนะเพื่อนเห็นไหม นะครับน่าจะเห็นเนาะ มันต้องซูมดูป่ะเนี่ย นี่นะครับนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหม โอ้นี่เราปัดมดออกนี่ก็น่าจะใช้งานได้นะสวิตช์ตัวนี้ ดูสิครับ โอ้มีมดเข้านะครับนะ นะครับน่าจะซ่อมได้อยู่นะครับเพื่อนก็น่าจะปัดมดออกนะครับทำความสะอาดหน่อย หน้าสัมผัสก็ มันจะมีมดก็จะดำๆหน่อยนะครับแล้วก็ขูดทำความสะอาดหน่อยฉีดน้ำยาเข้าไป นะครับนี่ก็คือแผนงานที่จะทำการซ่อมต่อไปมันหาซื้อไม่ได้ถ้าหาซื้อได้เนี่ยมันไม่ได้เสียเวลามาปัดฝุ่นนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีอะไรแล้วปุ๊บเนี่ยเราเอาอะไรมาปุ๊บใส่เข้าไปปุ๊บเลยแต่เนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นณเวลานี้ก็คือช่างวิทย์ เลิงนกทาได้ทำการซ่อมอะไรอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าอะไรนี่เขามีมาเปลี่ยนเขามีให้เปลี่ยนไม่ใช่ว่าให้มาซ่อมอะไรมันเหนื่อย นะครับ <laughs> มันเป็นแบบนั้น เพื่อนเอ้ย โอ้ย ทำใจก่อนครับปัดฝุ่นมด เห็นไหมปัดฝุ่นออกนะครับเนี่ย ปัดฝุ่นมดออก เป่าคาถาหน่อยนึง สะอาดแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมโอ้โหเจ๋วจริงๆเลยโอ้ยัง เนี่ยครับ เพื่อนกำลังดูผมปัดฝุ่นมดออกจาก สวิตช์นะครับเนี่ย เป็นการซ่อมสวิตช์อีกทีหนึ่งนะครับนี่ปัดอย่างนี้นะเพื่อนนี่มันปัดกันจริงๆนะครับนี่ปัดอย่างนี้เลยไม่ใช้ตัวแสดงแทนเลย แล้วก็ น่ะมันน่าจะโอเคแล้วเนี่ยพูดถึงนะครับ แล้วทีนี้นี่มันจะมีตรงนี้ที่มันไม่ค่อยสะอาดหน่อยก็ขูดๆหน่อย มดมันอยู่แน่นมากเลยครับนะแล้วก็ขูดๆหน่อยอย่างเงี้ยครับ เนี่ยโอ้เห็นไหมขูดออกแล้วก็เริ่มเป็นเงาแล้วครับ ก็หน้าสัมผัสมันไม่ได้ไหม้ดำนะครับมันเป็นมด มาอยู่ที่หน้าสัมผัสนะครับ มันก็เลยทำให้การ ตัดต่อของสวิตช์เป็นสะพานไฟนี่มันไม่ต่อนะครับเพื่อน มันก็เกินไปนะนี่มดมันเข้ามาทั้งสองเส้นเลยนะครับนะ เห็นไหมครับขูดแบบนี้นะครับเพื่อน โอ้ เหมาะสำหรับช่างที่ขี้เกียจไปซื้ออะไรนะครับ บางคนก็ไม่ขี้เกียจเหมือนผมนี่แหละไปซื้อแต่ว่ามันทางร้านเขาหมดนะครับ <laughs> เราก็เลยได้มาทำแบบนี้ จริงๆแล้วผมไม่อยากจะทำหรอกมันล้างเนี่ยนะถ้ามันมีนี่นะ มันเสร็จแล้วนะนี่นะเนี่ยเลยเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ เพื่อนช่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างมือใหม่นะครับหรือว่าผู้ที่กำลังเริ่มศึกษา คลิปวิดีโอนี้จะเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่ม เขาเรียกอะไรสนใจงานซ่อมนะครับ เนี่ยทำให้ดูช้าๆหน่อย เขาบอกว่าผมพูดเร็วไป อันพ่อใหญ่อายุหลายแล้วตัวหำมาสั่น ความจำอาจจะบ่ทันเจ้าเว้าเร็วโพด แค่ในเบิ่งศึกษาเนี่ย ล่างสวิตช์ซื่อๆได้พอ ล่างกัน เบิ่งในเบิ่งสาๆนี่อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเอาจัดไป เห็นไหมผมก็ขูดๆแล้วเนี่ย แล้วทีนี้ เอาน้ำยาไอเนี่ยไอที่เราใช้บ่อยๆนี่มันเป็นโซแนกนะตอนนี้นะโซแนกมันจะมีล้าง volume มันจะ มีน้ำยาพวกนี้มันจะเป็นพวกล้าง contact อะไรต่างๆแต่ว่าไอตัวล้าง contact ของผมมันหมดแล้วมันหาซื้อยากเหมือนกันนะมันจะเป็นป๋องสีขาวๆนะ โซแนกนี่แหละเนาะ นี่เห็นไหมครับ นี่ แต่ทีนี้เพื่อนก็ทำทรงเปิดปิดสวิตช์หน่อยป๊อกแลกปักลักอะไรหน่อยนี่อยู่แนวนี้นี่เห็นไหม ภาพเห็นไหมลองดูนะครับ นะครับ แล้วทีนี้เราก็ สั่นน้ำยาล้างน้ำยาพวกนี้นี่ออกนะครับ ใช้ลมเป่านะครับให้มันแห้งแล้วก็มาดูกันอีกทีนึงอะไรอย่างนั้นนะครับไม่มีมดมีแมงแล้ว ดูกันสักหน่อยนะครับทีนี้ อยู่ไงวะ โอ้ยนี่ครับ เพราะแทนที่มันจะได้เปลี่ยนอะไรนะกลับมาซ่อมอะไรอีกทีหนึ่งนี่มันโอ้ย ประจำเลยนะครับนะถ้าเกิดว่าเป็นสวิตช์ตัวเล็กๆเนี่ยมันหาซื้อไม่ได้แน่นอนแล้วสวิตช์ตัวใหญ่ๆแบบนี้นี่มัน โอ้โหแม่มันโอ้โหชิ้นส่วนเล็กมากนะ ปั๊บ ใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นน้อย เดี๋ยวสปริงมันหลุดหายนะครับไอ้พวกเนี่ยตัวล็อกตัวอะไรมันหลุดหายก็ไม่ได้การนะครับ แล้วทีนี้ ขั้นตอนประกอบกับคืนนี่ก็เพื่อนแกะออกมายังไงก็อย่างนั้นแหละนะครับ อยู่ไงวะเนี่ย โอ้ไม่มีความชำนาญเลยผมเนี่ยใครจะไม่มีความชำนาญนะครับเนี่ย สวิตช์เขาให้เปลี่ยนไม่ได้ให้มาแกะอย่างนี้ แต่ก็ทำไปนะครับเพื่อน วิล็อกตัวนี้แข็งหน่อยนะครับนี่ นะครับนะ นี่ ดูกันหน่อยใช้งานได้ไหม สปริง นี่ อย่าให้มันหลุดนะมือบีบไปด้วยนะครับนะถ้ามันหลุดนะผมบอกเลยมันหายากมากเลยนะครับมันจะไปไกลมากเลยนะครับนะไปเป็น10 เมตรนะบางทีนะ ยุ่งเลยนะครับนี่โอ้นี่ตั้งแต่นี่ก็ยังใส่ลำบากอยู่นี่เห็นไหมดูนะครับนะเพื่อนดูนะถ้ามันปลิวไปนะเพื่อนดูช่วย ครับ ก็บีบไป นั่น เอาได้แล้วนะปิดเปิดได้ โอเคครับเดี๋ยวทีนี้มาวัดดูสวิตช์ทำงานได้ไหมนะครับ เปิดสวิตช์ปุ๊บนะครับ ขานี้จะต่อกัน เปิดด้านนี้นี่ต่อกันนะครับเห็นไหมครับ ปิดสวิตช์ ปิดสวิตช์ไม่ต่อแล้วนะทีนี้ไม่ต่อนะครับด้านนี้ด้วยไม่ต่อนะครับเปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ต่อ สวิตช์ต่อใช้งานได้นะครับเพื่อนเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนเว้ย เพื่อน ซ่อมเสร็จแล้วนะครับถ้าเกิดว่า ถึงขั้นตอนแบบนี้ครับ ทีนี้ก็ทำการติดตั้งสวิตช์กับ โอ้ได้จริงๆด้วยเห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหมไฟ LED น่าดูนะ แน่ <laughs> น้องจริงเลย นะครับนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละนะในการที่ผมได้ทำการนะครับ ได้ทำการ ซ่อมสวิตช์นะครับ โอ้ย คงจะโอเคนะครับเปลี่ยนฟิวอะไรก็ว่ากันไปฟิวกันเทพก็ <laughs> เข้าท่าแล้วโอเคนะครับนั่นก็เสร็จแล้วเปลี่ยนฟิวแล้วก็ไปดูภาพกัน ประกอบเข้าไป เอา โอ้ <laughs> นี่ฟิวขั้นเทพเดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวเพื่อนไม่เคยเห็นฟิวขั้นเทพ เห็นไหมมัน นี่สงสัยหาซื้อไม่ได้ ประหยัดต้นทุนนั้นข้างในมันจะเป็นเหมือนมีเหมือนทรายฟิวแบบนี้เดี๋ยวดูนะ จริงหรือเปล่านะ นี่ <laughs> เจ้าจริงเลยนี่ครับ ดีใจมากเลยที่ซ่อมสวิตช์เสร็จนะครับ อาจจะเปิดลองเครื่องให้เพื่อนดูหน่อยก็ดันเป็น สีค้างนะครับ นี่เลยไอตัวล้างแม่เหล็กมันนี่พังไปแล้วนี่ แกะเล่นดีกว่า โอ้ <laughs> ไม่เห็นแตกเลยเว้ย ไม่เห็นแตกเลยนะครับเนี่ย <laughs> ไม่เห็นแตกเลย เฮ้ยมันบ่แตกบ่แตก เฮ้ยมันก็ไม่แตกนะพูดถึงนะ ทำไมมันไม่ล้างอ่ะ ปกติมันจะมีเสียงรีเลย์ดังแกรกนะ นี่ครับตัวนี้ เสียงรีเลย์มันไม่ดูดนี่ครับมันก็เลยไม่ล้างตัวนี้มันน่าจะดีอยู่ <laughs> ไม่รู้เขาเปลี่ยนใหม่มาหรือเปล่าไม่รู้ โอเคนะครับอาการจบแค่นี้ ล้างสวิตช์ตัวนี้ก็ ไม่มีอะไรมากผมก็คงต้องไปไล่วงจร รีเลย์อะไรพวกนี้ ก็ท่าแหละ ไปดีกว่าคลิปยาวแล้วเนี่ย ในส่วนของไอ้เจ้ารีเลย์ไม่ดูด ระบบ degaussing วงจร degaussing ไม่ทำงานอย่าลืมดูไดโอด2ตัวนี้ด้วย ที่เห็นในเครื่องนี้ไดโอด2ตัวเนี่ยไดตัวแดงๆเนี่ยตำแหน่งอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวฮะไอ้อะไร80อะไร86อะไรเนี่ยอะไรของมันเนี่ยนี่นะ นะครับ เห็นมันช็อตอยู่ นะครับ
จะต้องมาขายของที่เป็นดาวแบบนี้แน่นอนแล้วบอกว่า
โอ้โหเสร็จแล้วนะนี่นะครับนะ
โปรโมชั่นนี้ขายดิบขายดีมากเลย
นี่อะไร เปิดแล้วไฟไม่เข้าสวิตช์มีปัญหามดเข้านะครับ ไปหาซื้อสวิตช์มาก็ไม่ได้ มันไม่มีนะครับนะก็เลยได้มาล้างทำความสะอาดก็ได้การแล้วล่ะนะครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ไอ้วงจร ล้างแม่เหล็กตกค้างก็ไม่ทำงานอีก ใช้เวลานานพอสมควรในการซ่อมนะครับโอ้โหนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับนี่นะ เพื่อนก็ ลองทำดูนะครับนะ เผื่อมันจะมีมดเข้าสวิตช์แล้วก็หาสวิตช์ไม่ได้ เพื่อนก็อาจจะต้องใช้วิธีการแบบช่างวิทย์ เลิงนกทาทำก็ได้นะครับ พบกันคลิปต่อไปคลิปนี้ก็คงจะต้องลาจากไปก่อนสวัสดีนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
มันทำได้แบบโอ้โหสะใจมากไม่ว่าจะเป็นผัดผักก็ยังคง